สวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อสันติยาโพธิ์คำค่ะ
ค่ะชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อเล่นชื่อกี้ค่ะ
คุณกี้นะคะ
ค่ะ
คุณกี้ตอนนี้เรียนคอร์สอะไรอยู่คะ
ตอนนี้เรียนคอร์ส N2 ค่ะ
ค่ะอยากทราบถึงคุณกี้ได้เรียนกับอาจารย์อ้อยังไม่ได้ถามว่าคุณกี้ปัจจุบันศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
ตอนนี้ทำงานแล้วค่ะ
ทำที่ไหนคะ
ทำที่บริษัทนิปปอนโซชูหะค่ะ เป็นบริษัทญี่ปุ่น
อยู่แผนกอะไรเหรอคะ
แผนกเป็นเลขาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นอยากทราบถึงเมื่อคุณกี้ได้เรียนกับอาจารย์แบงค์แล้วประทับใจอาจารย์แบงค์ตรงไหนบ้างคะ
ก็ประทับใจที่อาจารย์เขาสอนแบบยังไงอะค่ะ เป็นกันเอง แบบว่าไม่ได้เหมือนแบบว่า เรียนในห้องเรียนโดยสิ้นเชิงเนี่ยค่ะเหมือนแบบว่าสอนเป็นกันเองเหมือนพี่สอนน้องอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้รู้สึกรีแลกซ์แล้วก็แบบว่าเวลาเราตรงนี้เราไม่เข้าใจเราสามารถถามได้ทันทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบว่าไม่เครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วก็การที่อาจารย์มี pre-test ทั้งหมด3ครั้งคุณกี้มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะตรงนี้แบบคิดว่าแบบมันดีมากค่ะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยก่อนที่เราจะได้ลงสนามสอบจริงๆเนี่ยเราสามารถซ้อมทำก่อนว่าเอ้ยข้อสอบจริงๆอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้นะเราจะได้แบบว่ากะเวลาเผื่อเวลาพอเผื่อเวลาถูกแล้วก็แบบว่าจะได้รู้จุดอ่อนด้วยว่าเราอ่อนตรงไหนเราจะได้เข้าไปอ่านเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะ
และบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะคุณกี้
<laughs> สนุกสนานดีค่ะแบบว่าเพื่อนๆก็แบบว่าเพื่อนๆหน้าใหม่อะไรเงี้ยเราก็แบบว่ารู้จักได้รู้จักเพื่อนใหม่มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเวลาอยู่ในห้องเรียนเครียดหรือกดดันอะไรบ้างไหมคะคุณกี้
อืมไม่ค่อยนะคะไม่ค่อยแบบว่าสบายสบายอะไรเงี้ยมากกว่าค่ะ
คุณกี้มีอะไรฝากบอกอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ก็ขอบคุณอาจารย์มากนะคะที่แบบว่าเปิดคอร์สดีๆอย่างนี้คือจริงๆก็เรียนมาตั้งหลายคอร์สแล้วเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าแบบเรียนกับอาจารย์แล้วมันแบบมันสนุกอะไรเงี้ยภาษาญี่ปุ่นมันน่าสนใจนะมันแบบเออมันแบบเหมือนมันบิวให้เราแบบว่าเราอยากเรียนขึ้นเรามีแบบเป้าหมายมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเหมือนเป็นแรงบันดาลใจอย่างเงี้ย
มีแรง ใช่ใช่ขอบคุณมากเลยค่ะคุณกี้ค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ